พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครที่เคารพทุกท่าน องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิก มีความมุ่งมั่นที่จะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่องร่วมกับประชาคมโลก โดยที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐได้ดำเนินงานด้วยความทุ่มเทอย่างสุดกำลังในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ด้วยการสกัดกั้นและปราบปรามอย่างเข้มงวด จนสามารถจับกุมผู้ค้ายาเสพติดและขยายผลไปสู่การยึดทรัพย์สินของผู้ค้ายาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก ด้านการป้องกันยาเสพติด ได้มีการปรับสภาพแวดล้อมหมู่บ้านชุมชนให้ปลอดภัย และสร้างการมีส่วนร่วมเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้ผู้เสพรายใหม่เกิดขึ้น ส่วนในด้านการบำบัดรักษา ได้นำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษา ตลอดจนติดตามดูแลช่วยเหลือให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข และไม่กลับไปเสพยาเสพติดซ้ำอีกกับผมนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกระดับ ที่ได้ร่วมกันบูรณาการการทำงานอย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและเสียสละเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากหมู่บ้านชุมชนซึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะประสบความสำเร็จได้นั้น พี่น้องประชาชนทุกคนถือเป็นกำลังสำคัญในการเข้ามีส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนในพื้นที่ทุกระดับ ตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้านชุมชน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายร่วมกัน คือสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด และเนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันหกสิบสี่ นี้กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในทั่วสากลโลกอีกทั้งเดชะพระบารมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนจังหวัดสกลนครและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกระดับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป